ลูกอะเรียกร้องความสนใจ งอแงเอาแต่ใจ
อ่า
พอถึงเวลาที่เขาเป็นวัยรุ่นเขางอแงกับใคร
แฟน
เออ จากพ่อแม่เนี่ยจะน้อยลง
อ่าเพราะเด็กๆเรามีแค่พ่อแม่ถูกปะ
เออใช่ ทีนี้ประเด็นคืออยากจะให้ฉุกคิดตรงนี้นิดนึงว่าพ่อแม่ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรียกร้องความสนใจจากใคร
แฟน
เออ มันต่างกันตรงไหนอะในเมื่อทีเราอะถ้าเรามีแฟนเราอยากให้เขาสนใจ
อืม
เวลาที่แฟนไปสนใจผู้หญิงคนอื่นแล้วไปกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่น
เราก็หงุดหงิดไม่เอา
เราก็เริ่มแบบหงุดหงิดทั้งๆที่มันไม่มีอะไรนะ แต่เรารู้สึกน้อยใจปะ
น้อยใจ
รู้สึกน้อยใจแล้วรู้สึกว่าเวลาที่เธอให้ฉันมันน้อยลง
อืม
เหมือนกันกับเวลาที่แม่มีลูกสองคน
อืม
คนที่สองโผล่มาปุ๊บ คนโตเป็นไง
น้อยใจ
พอคนโตน้อยใจปุ๊บ ก็เรียกร้องพอเรียกร้องปุ๊บ
ก็ต้องเรียกร้องอืม แม่ก็จะบอกว่าหนูจะเรียกร้องความสนใจทำไมนู่นนี่นั่น
ไม่ดีเลยเด็กอย่างนี้
ไม่สนใจอืม
เออเรา
กลัวตามใจก็ไม่สนใจ
เรา เราไม่อยากจะตามใจเขา เราไม่อยากจะให้ได้ดั่งใจเขา เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเขาจะได้ดั่งใจนะสิ เราจะมีความรู้สึกของเรา
พ่อแม่มีอัตตาว่าแบบ
ถ้าในทางศาสนาพุทธก็คืออัตตานั่นแหละ
เออ
ก็คือความรู้สึกความกิเลสของเรา
ใช่
ความอยากความชอบของเรานั่นแหละ
อืม
มันไม่ผิดที่จะเป็นแบบนั้น เพราะทุกคนใช่
เพราะเป็นปกติ
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่าถ้าเราลองย้อนกลับไปเป็นเด็กซิว่าเมื่อก่อนเราก็อาจจะเรียกร้องความสนใจเหมือนกัน
เออ แต่เราไม่รู้ไง แล้วพอ part เนี้ยพอเรามาเป็นผู้ใหญ่ใช่ปะเราก็เลยยืนบนความรู้สึกเราเต็ม
เป็นผู้ใหญ่เออ
เออเออเพราะมันเป็นความรู้สึกเราไง
อืม
ทีนี้พอเราเห็นเขางอแงปุ๊บ เราก็จะรู้สึกว่า
ไม่ได้นะ
อืม อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ดีนะแต่
เดี๋ยวจะตามใจนู่นนี่นั่น
แต่ไอเวลาที่เรางองแงเรียกร้องความสนใจกับแฟนอะทำไมเราเราคู่ควรจะทำอะแล้วเรามีคำพูดที่ว่าอย่างนี้ด้วยนะ
กับแฟน เออ เออ
เคยไหมเวลาที่แฟนเราไม่ทำบางอย่าง แต่มันเป็นสิ่งที่แฟนกันต้องทำอยู่แล้วอะ
อืม
เช่น โทรหา
โทรหาอ่า
อ่ะเอา make sense ง่ายๆ โทรหาพิมพ์ทักหาตอนเช้าแล้วก่อนนอน
อ่า อืม
อ่ะ แล้วถ้าไม่ทำปุ๊บ เราเป็นไง
งอน
เราก็อยากจะเรียกร้องให้เขาทำ
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำเราจะรู้สึกว่าเธอไม่เหมือนเดิม
อืม
แล้วพอเธอไม่เหมือนเดิม เราก็จะมีความงี่เง่างองแงงงองแงงงองแง
เรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องอยากให้เขาทำ บางทีอาจจะบ่นก่นด่ากลับไปที่ตัวเด็ก
อืม
เวลาตัวเด็กอยากได้อะไร แล้วเขาเพิ่งเกิดมาไม่กี่วันอะ
อืม
สามร้อยหกสิบห้าวันคือหนึ่งปี
สามขวบอ่า
สามขวบคือเท่าไหร่ประมาณเออเป็นหลักพันวันแล้วกัน
พันกว่าวัน
คำถามคือแค่หลักพันวันอะจะต้องรู้สึกและจัดการอารมณ์ตัวเองได้ไง
ไม่ได้ยังจัดการไม่ได้
มันไม่ได้มันไม่รู้วิธีที่ถูกต้อง เขาเพิ่งเรียนรู้แล้วกัน สมองสัญชาตญาณ สมองอารมณ์ สมองคิดวิเคราะห์
เออเกิดมาเราใช้คือหิวแล้วก็ร้องใช่ไหมเออ
เออหิวแล้วก็ร้อง สมองอารมณ์มันต้อง
ทำงานก่อน
ทำงานได้ก่อนแต่สมองคิดวิเคราะห์มันมาทีหลัง
ก็เลยเคยชินอืม
แล้วเด็กสามขวบเนี่ยเกิดมาไม่กี่วันจะให้คิดวิเคราะห์แบบทุกด้านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์รู้หมดว่าฉันต้องทำยังไง
ใช่
ฉันต้องรับมือกับอารมณ์ตัวเองยังไง อารมณ์ตัวเองก็ยัง balance ไม่ได้เลย แล้วจะได้รู้วิธีที่ถูกต้องได้ยังไงด้วย
อืม
แล้วประเด็นคือวิธีที่ถูกต้องคือ
อะไรอืม
อะไรวะ บางทีพ่อแม่ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือถูกต้องที่สุดบางทีเราหาความ
อ่า
perfect ที่สุดอะเราก็ไม่รู้ว่าอะไร perfect ที่สุดด้วย
จริงๆมันไม่ได้มีจะใช้คำว่าไม่ถูกต้องถูกต้องไม่ถูกต้องเลย
ใช่ ใช่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ใช้คำว่า
มันก็ไม่รู้อยู่ดีว่า
อยากให้ลูกเป็นแบบไหนดีกว่า
ใช่ทีนี้เราเราเอาแบบไหนบางครั้งพ่อแม่ไม่รู้ว่าผลลัพธ์ที่เราทำตรงเนี้ย
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นและกลายเป็นแบบไหนในอนาคตพ่อแม่อาจจะไม่เห็นภาพซึ่งเราทำงานตรงนี้นิกกี้เห็นภาพและรู้อันตรายค่อนข้างรุนแรง
อืม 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 ใช่ เมื่อก่อนเรามันเมื่อก่อนมันก็ไม่เห็นเหมือนกันพอได้ยินได้ฟังหรือได้แบบเชื่อมโยง
ได้นั่งได้นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
เชื่อมโยงว่าความเป็นเขาแบบนี้มันทำให้เขาเป็นแบบนี้
อืม ฟังเคสอ่ะอืม
แล้วหลายๆเคสอ่ะมันมันเป็นแบบ part ใกล้ๆเคียงกันเนาะอ่า
ใกล้เคียงกันแต่แกนกลางไม่เหมือนกัน
อย่างเช่นแบบเก็บความรู้สึกอย่างเงี้ยโดนตีมาไม่กล้าตัดสินใจหรือว่าแบบไม่กล้าคิดไม่กล้าทำอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม อ่ะอย่างอย่างมาวินโดนตีมาไม่กล้าคิดเป็นคนที่แบบว่าขี้เกรงใจใครที่เจอ
อ่า
part พวกนี้หรืออยากจะถอดปมตัวเองอยากจะเคลียร์ความรู้สึกตัวเองนะทักเข้ามาคุยกับนิกกี้ได้หรือว่าใครที่เป็นพ่อแม่นะคะสามารถที่จะเรียนลงลึกกับนิกกี้ได้ในคอร์สออนไลน์ของนิกกี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะได้ปรึกษากับนิกกี้ส่วนตัวด้วยทุกเคสที่เป็นนักเรียนของนิกกี้นิกกี้จะเจาะให้ตรงประเด็นกับบ้านคุณเลย
เลิก อืม อืม
มันเป็นความญาติพี่น้องในบ้านมีใครบ้างแล้วคุณต้องทำยังไงคุณต้องจัดเรียงจิ๊กซอว์ภาพนี้ใหม่ทั้งหมดยังไงได้บ้างมันมีกระบวนการในการถอดสลักอันเดิมออกแล้วใส่อันใหม่ความเป็นเราจะเป็นคนใหม่เราจะเป็นคนที่อารมณ์เย็นขึ้น
อืม เย็นเย็นจริงอันนี้เย็นจริง
แล้วก็เปลี่ยนมุมมอง
กล้าการันตี
วิธีการสอนลูกต่างๆ
อ่า
ถ้าลูกจะมีทัศนคติที่ดีต่อเมื่อพ่อแม่มีทัศนคติที่ดีก่อน
ใช
ดัง่นั้นพ่อแม่ที่สนใจและอยากพัฒนาตัวเองอยากพัฒนาลูกและอยากให้ลูกเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอย่ารอช้านะคะทักเข้ามาติดต่อสอบถามในรายละเอียด